10 นิ้วยอวันทานอม เปรียบแล้วคือยาหอม แฟนมาล้อมจนแน่นอัง แฟนแฟนรอคอยฟังคำผุนในมื้อนี้ นิทานจี้เข้าใส่ก่อน วงคำผุนสิได้ย้อนนิทานเก่าแกมสมัย ให้ถึกใจแฟนฟังผู้นั่งรออยู่ริมหาน ก่อนสิเพื่อที่ตาน ก่อนสิเข้านิทานตามเรื่องสิได้กล่าว บัวคำนางยังเป็นสาว ยังบ่มีครูสอนนอนเกี่ยวดอกผู้ไม้ ไผได้น้อมอมอายเสียเป็นคู่ของนาง หากบุญมีแต่ปางหลัง สิพบพานไปจนพอ แฟนแฟนรอฟังเรื่อง ใจเย็นๆอย่าหนีก่อน อย่าฟ้าวหนีเมือนอน ลำจบก่อนสิเตยให้ แฟนๆได้ ให้ม่วนเยี่ยม พี่น้องเอ๋ย 10 นิ้วยอวันทานอม เปรียบแล้วคือยาหอม แฟนมาล้อมจนแน่นอัง แฟนแฟนรอคอยฟังคำผุนในมื้อนี้ นิทานจี้เข้าใส่ก่อน ตัวของฉันเองมีนามว่าบัวคำ มีแม่นั่นก็คือแม่เงิน ส่วนพ่อนั่นก็ได้ล้มเสียหายตายเสียจากไปตั้งแต่โดนแล้ว บัวคำเองนี่ก็เป็นคนลาว มีเอื้อยกับน้องนำกันก็หลายคน มีน้องบัวเงิน น้องบัวทอง และก็น้องบัวตอง และก็ผู้เอื้อยใหญ่กว่าหมู่ นั่นก็คือเอื้อยกอรี
จ้า
เอื้อย
จ้า
เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วเบิดสุอย่างสุแนวไป
โอ้ย บ่ต้องเว้าได้ล่ะ การเตรียมสิ่งเตรียมของนี่เอื้อยเตรียมไว้เบิดแล้ว ว่าเฮาสิไปขายตำบักหุ่งปิ้งไก่อยู่ตลาดนี่เอื้อยเตรียมไว้เบิดตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะล่ะ
แต่ว่าก่อนเฮาสิไปนั้นเอื้อย เฮาต้องขึ้นไปหาอีแม่ก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
อ้าว บัวคำโกลีเอ้ย
แม่จ๋า
กำลังเว้าหยังกันลูก
บัวคำกับเอื้อยกับน้อง ก็ว่าสิพากันไปขายตำบักหุ่งขายปิ้งไก่คือเก่านั่นล่ะจ้ะแม่
บ่ มื้อนี้แม่บ่ให้พวกเจ้าไปขายตำบักหุ่งคือเก่าเด้อ
สิเฮ็ดหยังซั่นน่ะแม่ บ่ให้ไปขายคือเก่าหั่นน่ะ
นั่งกะคิดนอนกะคิด แม่ว่าสิพาพวกเจ้าย้ายบ้านซั่นเด้
ย้ายบ้าน
แม่น
คือว่าจังซั่นล่ะแม่
เจ้าสิย้ายไปไสเดี๋ยวนี้แม่
ย้ายไปอยู่เมืองไทยพุ้นแหล้ว ขายตำบักหุ่งอยู่บ้านเฮาเนี่ยขายจังไหนกับบ่ร่ำบ่รวยมีแต่พ่ออยู่พ่อกินซื่อๆคันว่าโตก็กินหลายก็หมู สิว่าจังไหนล่ะบัวคำ
แม่จ๋าบวกคำว่าอย่าพาลูกพาเต่าใหญ่ไปเถอะเนาะแม่เนาะเบิ่งแน่เป็นหยังมีตั้งแต่ผู้หญาผู้ยิ่งกำลังเป็นแสเป็นสาวบวกคำว่าอยู่เมืองลาวเฮาเนี่ยก็มีความสุขดีขายตำมาคุ้งไปแม่นบ่ลำบ่รวยกับพ่อมีพ่อกินก็ได้ดอกแม่
แม่นแล้วแม่บัวเงินว่าบ่ต้องไปเถอะเนาะแม่เนาะคำโบราณเพิ่นยังว่านั่นเด้
เอา
นั่น
สิบขาหน้ามันบ่ทอขาหลัง ป้าตัวใดสั่งดิน ป้าตัวนั้นก็สั่งตายเด้แม่
อ้าวลูก ถ้ามันดินไปตกบวกมีเงินมีคำหลายนั่นเด้ลูกเสียคำแม่ซะลูกเอ้ย
แม่จ๋า บวกคำว่าน่ะแม่นคือความนองว่านั่นล่ะแม่ป่าตัวไหนสร้างดินป่าตัวนั้นก็สร้างตายอย่าไปเถอะเนาะแม่เนาะ
พ่อแม่คิดดีแล้ว
เอาจังสีเอาจังสีล่ะมันก็บ่ได้เถียงกันมันสิผิดกัน
เอาจังไหนกุลิ
เอาคือคำแม่เฮาวานี่แหละล่ะเราอยากพาเฮาย้ายไปอยู่ประเทศไทยเฮาก็ไปอยู่ไทยพุ่นละล่ะ
เสียคำผู้เฒ่าผู้แก่ซะลูกเอ้ยแม่คิดดีแล้ว
คิดดีแล้วติแม่
คิดดีแล้วขั้นยังสั่นเนาะบวกคำโกลีเอ้ย
จ้าแม่
แม่สิไปเซาเฮียไว้ค่ะแต่ว่าบวกคำนะให้สวงให้สั่งดวงวิญญาณพ่อเจ้าเด้อลูกเด้อให้บอกพ่อเจ้าเด้อ
ไอ้บัวคำสั่งดวงวิญญาณอีพอติแม่
ไปค้าไปขายให้ลำไปรวยเด้อลูกเด้อ แม่ไปเซาเฮียไว้ท่าเด้อลาเด้อแต่งของไว้ตั้งมือขึ้นพุ่นเด้อ
โอ้ย จ้าแม่ จังสี่เราเอ้ยผู้เฒ่าก็ได้ ขณะสั่น บัวคำสั่งดวงวิญญาณอีพอเฮาก่อนเด้อเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
ก็ละสิไก่ไหลห่องเอื้อนเสาตองฝากไม่ไพ บัวคำนางน้ำตาไหล เลี้ยวคืนเอินเบิ่งห่องใจกะมอยดอกเมื่อยลง เจ้าผู้ลบตรงลงสิได้หนีไก่ห้อง ไปนอนสนอยู่ไกลที่
น้ำเบิกลูกเบิกเต่าเด้อพอเด้
ขอ
อ
วิญญาณพ่อเจ้าให้นำกุมว่าเหลี่ยมน้ำแน่เด้อ ลูกสิไปเนากามเมืองไทยประเทศเฮน ขออยากเห็นเวรอย่าตอง อีนางน้อยแม่ละสั่งลา ย พ่อเอ๋ย พ่อจ๋า บัวคำกับแม่กับน้องกับเอ่ยสิพากันย้ายไปอยู่เมืองไทย ให้ลูกลำเลื่อยเงินทองค้าขายมั่งมีเด้อพ่อเด้อ
บัดนี้กล่าวถึงองค์ราณีเจ้าปกครองปางตุ่มไพเสด็จแม่จันท่าธิราไทยผู้เนาอย่างนังนคร ประชาชนบ่มีความเดือดร้อนสรรพสิ่งแนวใดราชรถทั้งสามผู้นังเฮียงเคียงทาน ที่ข้ายุโกหัวตุขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เหมันตาเวลาใหญ่ ใส่ลมพายฟ้าเปิดปอง โลกหมุนเปลี่ยนเวียนตามของสัมมาพุทธเจ้า มีทางเศร้ากับทางเย็น ชีวิตคนต่างก็เต้นไปตามวาดพรหมลิขิต ตามกระแสของชีวิตแต่คิดมามันพาห่วง คนทั้งปวงที่เนาอย่างยังโลกาฟ้า ความอยู่ นักปราชญ์ไม่บรมครูหมู่ชาวนาก็ต้องดินมีกวนปีนบ่แน่นอน มีทั้งเย็นแล้วก็ฮ้อนประเดี๋ยวอ่อนประเดี๋ยวแข็งหอดยามแลงผัดเป็นคืนเตือนมาเป็นยามเศร้า โลกาเฮาเป็นแนวนี้ มาแล้วหลายพันปีจนคนมวยไปหลายเส้น มีเศร้าบ่ายขึ้นเว้นเดี๋ยวก็เป็นหอดมือเศร้ามีเทิงเศร้าซื่นบาน พวกลูกหลานได้มาลำหอดบ้านศรัทธาทานก็ดีใจ มีน้ำใสผู้พันแต่งผ้ามาต่อ ขอไว้พรสนองซ้ำ พวกลูกหลานมารอรับได้ย่อย่องสนอง ทรง ให้สมดังแนวประสงค์ผลทะลงมีแต่ใด พลาให้ได้ทรงผล การทำนาให้ล่วงพ้น ทั้งน้ำแสงทั้งแนวกิน นากฐินอย่าลืมฉัน สิเก วันก็รอ ได้ สิ่งสำคัญคือแรงใจ ใส่เลิงเลิงคือน้ำ ใส่งามงาม คือสางแสง ให้สุขีมีแหงความหักแพงมีทอฟ้า เด้อลุงป่า ผู้สุคน เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย บ่ว่ายิ่งและชายมานั่งอ่อซอซอง ฉันเองนี่ก็มีนามอยู่แล้วว่าจันทา ซึ่งปกครองนครพาราณสีมาเป็นเวลาช้านานมาแล้ว ส่วนพระสวามีสวรรคตไป คงเหลือตั้งแต่ราชโอรสสามพระองค์ ก็คือสุริยาสุริยนต์สุริยัน มีอำมาตย์ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาก็คือขุนพะโลขุนหารขุนไก่ ทุกเมื่อเชื่อวันได้เวลา3 เดือน
ถวายบังคมไม่กาเสด็จแม่
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จแม่
แต่บังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเถอะลูกเอ้ย
ขอด่าเช
เด
เดชะสันตัว
เดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลี ทุเลศทุลังทุล้นทุลายฝ่าบาท
โอ้ย
ควรบ่ควรแล้วแต่สิเอาฟื้นจูใส่เลย พระพุทธเจ้าข้า
วางสันไอ้ก่อน
คำบอกคำจ่าผสมเป็นอำมาตย์สั้นพลหลักพ่อใหญ่ในเมืองในบ้างไอ้ขอเจ้าเนาะ
มันเป็นจังไดท่านขุน
เจ้าว่าบ่ถือได้ไอ้ขอด
เขาบอกว่าจังไดกษัตริย์
เขาต้องมาขอถวายบังคมพระบรมรูปทรงเก้าจะต้อง
โอ้ทรงเก้าทรงสิบนี่แก
ทรงเก้า
ยังต่อไปอีก
ทรงเกล้า
อะไรเนาะ
ขึ้นมาพร้อมหน้าเพียงตากันสุขสุขคนแล้วเนาะลูกเนาะ คุณพะโลกับมาพร้อมคุณหานคุณไก่กับน้ำกัน
เสร็จแม่
แม่มีเรื่องสิเบาสิจากับสุริยาสเดลูก
เสด็จแม่ แม่นเป็นเรื่องอย่างน้อพระเจ้าค่ะ
ฟังเด้อแม่สิเบาสู่ฟังลูกเอ้ย สุริยาเอ้ยลาให้ฟังคำแม่สิกา โอรราชโนทนเท้าให้ฟังพ่อแม่สิจา ลูกคำเอ้ยแม่นี่เปรียบดังไม้ อยู่ใกล้ฟังวังกระแส จากวันเดือนปีใดสิคนพังทลายมา อยากให้บาคันข่าวเอาเมียมาเทียมทางพอได้อยู่สืบสางปกครองบ้านต่อไป
อยากได้สีสบาย
คำเอ่ยคำเข้าเมโลสัวเมียน ถึงแก่สวรรคต ไผสิมาของปางต่อไปบัดไผซอย
เสด็จแม่เสด็จแม่ยังแข็งแรง
ตาสุริยาเท้าคนเดียวเอ้ยพอได้ เพิ่ง อยู่ไปโดนนั้นหึงคันแม่รถสัวเมียน ไผสิคืน ว่านางเมือง ลูกแม่ จังสันละสุริยาเอ้ย แม่นี่ก็เท่าชะแลแจชะล่ามาแล้ว เปรียบเสมือนต้นไม้นะนางไก่ฟังไก่ห่วยจากมาเมื่อใดนี่สิพังทลายลง แม่ก็เลยหวังว่าอยากให้สุริยานี่เอาลูกเอาเมียมาปลูกบ้านครองเมืองซาสุริยาสิวาจังใดลูก
ว่าจะได้เนาะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่บอกอีหลีหรือบอกเล่นเนาะพระเจ้าค่ะ
แม่ก็บอกอีหลีนี่ละ สิเว้าเล่นจังใดเดี๋ยวนี้ลูก
แม่ผมเอ๋ย ลูกบ่ทันอยากใด บ่ทันไฟประสงค์หยัง บ่ทันหวังเชยชมเกี่ยวกับนอคุ้มกลัว ถือว่าโตยังหน่อยบ่สมควรสิมีคู่ โปรดเอ็นดูสมเพศบาง อย่าจ่าตานให้แต่งงานเอ้ย โอ้ย เด้อแม่เอ้ย
ว่าจังใดก็ลูกหลาน
เสด็จแม่ ลูกบ่ท่านอยากใดบ่ท่านไฟประสงค์หยัง บ่ท่านหวังเชยชมเกี่ยวกามกลุ่มกลัว หากเสด็จแม่อยากใส่สุริยานี่ แต่งการแต่งงานเอาลูกเอาเมียในตอนนี้ คือเสียบ่ท่านใดดอกพระเจ้าค่ะเสด็จแม่สุริยาบ่ท่านพร้อมพระเจ้าค่ะ
สุริยา ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเสียให้แม่คือต่อผู้ใดลูกแล้วสุริยนต์ล่ะลูก
ถ้าเรื่องเอาลูกเอาเมียนี่สุริยนต์กับพระท่านอยากได้ได้เสด็จแม่
สุริยนต์กับท่านอยากได้
แม่แล้วเสด็จแม่
ซื้อบัตร สุริยันล่ะลูก
สุริยันกับท่านได้อยากได้เสด็จแม่
พระท่านมีไผ
ห่วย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 
ไอ้คอด
จังใดล่ะเนี่ยคุณพะโล มิแต่ผู้บ่อยากได้
มาขัดใจขุนหารแต่เนาะบาดนี้องค์ชายทั้งสามรอเป็นบ้าปดีพระพักก็อยากได้ลูกได้เมียนี่แสดงว่าพระก็อยากได้ผัวเป็นบ่ปะจักค่ะ
หยุดนะ
ไอ้ขวาจัดการบ่แม่นเป็นเกย์บ่เนาะพระจักค่ะ
คุณคุณหาร
กระเทยแท้ ว่าจะได้ขอด
องค์ชายของเราสามคนนี้ยังบ่ทันเด็กลูกเลยเมียถือว่ายังบ่ทันพร้อม
แม่นบ่เนาะ
บ่แม่นคุณหารมาเนาะคิดอยากได้ผัวเนาะ
อามาหัวมา
มาแล้ว
ผู้ชายดินี่
เตี๋ยว
ใส่ทั้งคอน
ขั้นบ่อยากได้ลูกได้เมีย ขึ้นมาหาแม่มือนี่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่งตัว
สิพากัน
ยิ้มแย้มแจ่มใส
มีเรื่องอย่างสิทูลเสด็จแม่ล่ะพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอีหยังสิทูลแม่บ่
คือจังสี
พระองค์
ลูก
ดอกพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ทูดไปเลยเสด็จพี่
ลูกๆนี่ปรึกษากันไว้ว่า อยากจะออกไปเยี่ยมเยียนไปฝ่าพระชนะราชกรเสด็จแม่
โอ
อ้ยากไปเยี่ยมเยียนไฟผ่า
ความหมาย
แม่ละเสด็จแม่
ประชานาราช เอ้า เว้าอันนี้มาแม่ก็เห็นดีน้ำแม่บ่ขินขัดดอกลูกเอ้ยเฮาเป็นแนวน้ำเสือกษัตริย์ตาพญาใหญ่ขั้นสิทำการใดขั้นเจ้าคิดทีทวนสาแล้วจังคอยทำแม่นี่ก็บ่ขัดข้องเลยลูก คุณพะโลตามไปน้ำลูกชายแล้วนะ
องค์ชายพระเจ้าค่ะ อันสิออกไปเยี่ยมเยียนไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ครั้งนี้สิไปเมืองใดแก่ใดน้อพระเจ้าค่ะพระองค์
คุณพะโลเอ้ย ขั้นสิไปนี่คือไปทางเมืองหนองคายทาบัวผลเด้
โอ้เมืองหนองคายทาบอ
หนองคายทาบอ
เขาว่าผู้สาวเล่าวนี่หลายหลายไปว่าพระองค์
หลายแล้วเนาะ
<laughs> ถ้าจังสั้นน่ะให้คุณพระโลไปนำในเป็นหยังจะหาได้เห็นสาว
ไปบ่ได้เด้
ลาว
เอาสิเด้อ
ก็แมนได้ละลูกคุณพะโลนี่ไปอารักขา
คุณพลโอ้ย เสด็จแม่ สุริยะก็อยากให้คุณพลโลไปน้ำคือกัน แต่ว่าถ้าคุณพลโลไปน้ำนี่ ผู้ใดสิอยู่น้ำเสด็จแม่ ผู้ใดสิซอยเวกซอยงานเสด็จแม่สันดี
ได้แล้วเสด็จพี่
อ้าว
บ่ได้ไป
สุริยะ
ท่าน
ตัวนี้แม่
เป็นห่วงเสด็จแม่พะยะค่ะ
สั่นก็เอาตามนี้เนาะลูกเนาะ ท่านพากันไปแล้วนะ
สิให้คุณพะโล
แม่คอด
อ่ะ
พะยะค่ะ
แม่ฝากในเด้อ
บ่ได้ไปซ้ำ
ดูแลลูกไส้ของแม่ให้ดี ถ้าเทื่อลูกไส้ของแม่นั่น ห้ามเด็ดขาดอย่าให้ไปมักแส่มักสาว ท่านอยากได้เมียให้กลับคืนมาบอกแม่ เอาตามนั้นเด้อลูกเด้อ
รับไป8 บวก
ทูลลาพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
1เลยพะยะค่ะ
ไม่ยังละ 8บวก 1
ให้เดินทางปลอดภัยลูก
9
โอ้ <laughs> เอาแต่จังสั้นอาขุนพะโลอยู่ในเมืองในวังดูแลเสด็จแม่เองให้องค์ชายทั้งสามออกเยี่ยมเยียนไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เถิดพระเจ้าข้าพระองค์
สาธุการบ่นานสาง มีแค่เพียงหัดหาคำหาไว้ให้ใจเจอ นิ้วมกดามาบอกสื่อขอให้ลือสากล่องยามผมลองแอวลาม ขอความสุขสวัสดิ์ลำเป็นของทานหัวทั้งหลาย โลกอยากไก่พายพานให้ซื่นบานบ่มีละอาง ตกสมัยคนปิดหน้ากันไปมาระวังแน่ โรคระบาดเกิดแพ้แต่หมอลำ บ่เลิกลงบึนมามอมกับแม่นเอา ได้เห็นมวลหมู่เจ้า หัวใจเสื่อนคืนความหวังพอปันป่านให้หวังได้เสื่อนแซวนอชมนาม มาประจำคณะนี้ขึ้นเวทีรับใส่ทาน โอ้ยเดโน รู้ตนนุ่มมุกดา ร ส่งเสียงหวานแต่ละมือ หาเงินซื้อเข้ามาเลย หันมาจะบอกแจ้งในตำแหน่งแสดงลำผู้เขาเขางามงามให้จื้อจำได้ลุงป่า สุริยาคือน้ำเท้าฟังไปยาวจังหูทัว ว่าไผดี หรือไผสัวหลายงานตัวเรียบร้อย ฟังหลานน้อย สิคอยลำเอ้ยโอ้ย แฟนแฟน
ทูลเสด็จเถิดพะยะค่ะ
ไปขอแต่งเขาแต่งของด้วยไอ้เด้อ
สุขสบายตัง มโน เนียบเทียมเสียน ขอบูชาอย่างคุณเนื้อโพมีใจอีกกว้าง แฟนทั้งปวงผู้ข้าขอย่อน้อม ถวายพรลูกเคียงบาง ความอาลัยยังเมาสา หลายปีมาเท่าจื้อใดบ่มีมือเสียดายนาง รู้ว่าโตผู้ขี่ลาย เพิ่นบ่นายเหมือนมัง ยังเป็นทางสะพานทอง ทรงสายแดนเกี่ยว ดอกกระเจียวยามแรง ไผได้นอสดึงหนาวมาคุยโป โดนประไดเดนโน จังที่มีผู้เทินดึงขึ้นใส่ตาคอน มาลิสอน หอมดังตุลีพง จานแต่หอมบ่พอเขา บัดเหี่ยวลอยบ่มองซ้ำอดสมองท้องกี ยาป่าปล่อยใหญ่เยี่ยมเพ อดสาเอ พองงามพอ เป็นแสงเทียนพอสีซอง ยอถนอมขึ้นใส่เก่า บูชาไว้ บ่ห่างเหียม ในคืน นี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรทั้งพ้อง ถ้าลูกหลานและมาลำดีบดีให้เชื่อไว้จดหมายมาเสริมต่อ บนสิบอกให้โหผมเนจือเอา โตเราเองมีนามแล้วว่าสิงขอน ซึ่งปกครองในเมืองเป็นราชานาน ราชโอรสราชธิดาอยู่3 คน บุญชูพวงชมพูและพวงประกา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ถวายบังคมพระค่ะเด็จพ่อ
ความสุขก็มีแก่พวกเจ้าสมุสุคนลูกเอ้ย
เพคะ
สมือสวน ตัวเราเองเคยออกว่าราชการอยู่บริขาด
เพคะ
ชนประชานาราชก็อยู่เย็นเป็นสุข
Yes sir เพคะ
เรียนลูกหล่าเอ้ย ตกมาในวันนี้ก็เช่นกัน เพราะว่าจะส่วนพวกเจ้า กับอมาตย์ไทยคุณถนมทั้งหลายนี่ออกเยี่ยมราษฎร พวกเจ้าสิว่าแต่ใดลูกหล่า ไปน้ำพอนะลูกเนาะ
ไปก็ไปตัวพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ออกเดินทางในตอนนี้ไป
ไปแล้วเพคะสวยมาแดดมันจะร้อนเพคะเด็จพ่อ
มันมาร้อนดอกน้อง
บัวท้องนางเตรียมบ่ได้ ของขายอะไรอย่าง มีอาหารต่างๆทั้งส้มตำลาบก้อยส้มปลาน้อยดอกเจ้าบอง เอื้อยและน้องพากันมานมองที่หมาย นางจังใหญ่ของลงนั่นใส่คน ผู้มา ซื้อ
ยายยายเอ้ย ตำบักหุ่งนะจ้า
ส้มตำบ่จ้า
ปิ้งไก่นะจ้า
เบิดปีเบิดซาเจ้าใจข่อยกินแต่บางแง่วเนี่ยไว้ขอด
มามามา
ฝนกระตก
ลาบก้อยซอยแซ่ก็มีเด้อค่ะ
เจ้าเสียข่อยกินแต่บางแง่วนี่บ่ประทังชีวิตน่ะข่อยหิวเข่าวแล้วหิว
ตำบักหุ่งนะจ้า ลาบก้อยซอยแซ่ก็มีจ้า
เดี๋ยวจัดการเอง
จัดการไปไหน
คนไปใส่เบิดลาฝนแห้งตก
แม่ค้า
มื้อนี้คือบ่หมานแท้เอ้ย
สบายดี
เอ้าคือจังหวะจังสั่นวะ
ฝนหยังมาตกแห้ง
แม่ค้าแม่ค้า
สบายดี
คือจังหวะเอาไหม แม่ค้าแม่ค้า
สบายดี
บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้บ่ได้ป่วยบ่ได้ไปโรงพยาบาลจักไปที่ยางมาซะตึง
โอ้ยบ่แม่นได้บ่แม่นจังสั้นได้สำบายดีนี่เป็นคำทักทายของฝั่งลาวได้
ที่แสดงว่าเป็นสาวลาวแม่นบ่
โดยค่ะน้อย
โอ้ยไอ้เจ้า
เดี๋ยวเฮ็ดจากเขานั่นน่ะ
ไอ้กอลี่
ไอ้เด้า
ผู้บ่าวหยังคือเป็นนักสั่นเอ้ย
ไอ้เด้าเขาก็ว่าให้ไปเด้าเขาดอก
มักเนาะ
เดี๋ยวเขาจะ
ระวังเนื้อระวังตัว
เสียเงินทิม อันตอนนี้นั่น บ่แม่นว่าสบายดอกสบายดีดอกอันคุณแม่ค้าครับ
จ้า
หิวเข่าไหมครับมีหยังขายบ่
โอ้อยากหูจักแนวขาย บอกเพื่อนนี่แหละว่าเฮาขายหยังแน่
โอ้เพิ่นอยากคุณเนื้อขายบ่เอ้ย
จ้า
บ้านน้องขายลาบขายก้อยขายส้มปลาน้อยแจ่วบองข้าวเหนียวผักดองของแซ่บอีสาน
อีกรอบเนี่ย
บ้านน้องขายลาบขายก้อยขาย ส้มปลาน้อยแจ่วบอง ข้าวเหนียวผักดองของแซ่บอีสา
ถ้าน้องขายลาบขายก้อย จังสละอายสั่งสองจาน เอาก้อยตับหวานสองจานนั่นลา นั่นลา นั่นลา นั่นลา
เอาหยังแน่ก่อค่ะ
เอาก้อยตับหวานขมๆ อายสองจาน คือว่านั่นล่ะน้องลา
อันตับเบิดแล้วแม่ค่ะ เอาแนวอื่นแทนได้บ่
เอาอีหยังครับ มีหยังแน่
ยังแต่ตำบักฮุงแม่ค่ะ
อ๋อ ยังแต่ตำบักฮุง
จ้า
อีหยังก็สิกินเบิดตัว
สั่งเลย
แม่นก้อยตับหวาน แม่นก้อยขม ก้อยหวาน ก้อยบักนาว ก้อยบักพก ก้อยบักเป็ก ก้อยบักปักบ่มี อ้ายก็กินคือเก่า มีส้มตำแม่นบ่อีหล่า
แม่นจ้า
จังซั่นเอาให้อ้ายสองครกได้บ่
เอาสองครก
เอาสองครก เอารสชาติเผ็ดเผ็ด แซ่บแซ่บ นัวนัว
นัวนัว
แต่
ห้ามใส่ร้า
บ่ต้องใส่ปลาแดก
บ่ใส่ปลาแดก
เออ
โอเคเลยค่ะ นั่งถ่าจะเข้าด้วยค่ะ
เอา เด้อ จัดให้ดู เอา
นั่งรอสักครู่เด้อจ้าเด้อ
โอเคอีหล่า
เอาแซ่บๆ เด้อเอ้ย
องค์ชายค่อยไปเซฟดีกว่า องค์ชายสุริยันก็อยู่นี่อยู่ โอ้
หาหยังเอ้ย
มีดเอาไปใส่ละ
มีด มีดอยู่ใส่น้องหลา
ลืมเอามาเอ้ย
ลืมเอามา
ลืมเอามา
มาขายตำบักหุ่งจังไหนจังลืมมีด หลายคนก็บ่เป็นผู้หนึ่ง
แล้วคือเฮ็ดของงามตีนนั่น เอา
ตำเอ้ย เอ้ย
โอ้ เราดึกหลุยอยู่ เราดึกหลุยอยู่
ตำ
บ่ถืกโคกดอก
ตำ ตำ
เออ เราดึกไปใส่กระตาพุ่นน่ะ ไปเห็นอยู่
นั่งรอสักครู่เด้อจ้า
จ้า
เป็นจังใดเอ้ย
คือจางแท้ละ
จาง น้ำปลาบ่ทันได้ใส่ ห้ามใส่ร้าเด้อ เพิ่นบ่มักปลาร้า
เออ
เน้นน้ำปลาเลยเด้อเอ้ย
พอแล้ว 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 พอ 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 พอแล้ว พอ พอแล้ว อันนี้ตำจะครกเนี่ย ตำจะครกเนี่ย
สองครกจ้า
ตำให้อ้ายผู้เดียวนี่บ่
เป็นจังใดเอ้ย
ตาปลาหมึกอีกต่างหาก
บ่นัวปานใดล่ะ
บ่นัว
จังใดนัว
ผงนัวบ่ทันได้ใส่ให้เพิ่นอยู่ เพิ่นบอกว่าเผ็ดเผ็ดนัวนัวห้ามใส่ร้า เน้นเลยเอ้ย นั่งรอสักครู่นะจ้า
เอาพอแล้ว พอแล้วแม่ค้า พอแล้วแม่ค้า
นัวนัว
ข่อยก็เลยสิ
ซิมเอ้ยซิม
เออ เอา เฮ็ดไป
เป็นจังใดเอ้ย
บ่ได้รสชาติดอกละ
ลิ้นบ่รู้รส กะแม่นแล้ว ขายเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ เอาจังซี่เอ้ย
แล้วไป
พุ้นน่ะ ให้ผู้บ่าวซิมเบิ่งดู
พอดี
เพิ่นมักรสใดให้เพิ่นตีส้มเอา
พอดีเลย
เป็นจังไดวะ
มาซิมพอดีเลย แล้วพอดี
ซิมตำบักหุ่งหน่อยนะค่ะคุณพี่
เออ อ้าว โจโจเค เย่ เอา คันยกนิ้วโป้แสดงว่าสุดยอดแล้ว
แสดงว่าฝีมือบ่ตก
เอาจังซี่สละอ้ายว่า
เอาจังใดจ้า
ส้มตำครกนี่ เฮาไปกินนำกันเบิดสู่คู่ทุกคน ถือว่าอ้ายเลี้ยงกันแล้วกันเอา
เออ
ถือว่าเลี้ยง
แม่น
บัวเงิน แม่นบ่ แม่นบัวเงินบ่ มันข้อยได้ยินเป็นบัวเงิน
เอา องค์ชายข่อยเด้
บัวเงิน บัวทอง เออ
เอา
บัวโป่ง
เอาจังซี่ซะอ้าย
เอาจังไหน
ไปกินนำกันสู่คน คันจังซั่นเฮาไปกินนำกันเนาะอ้ายเนาะ
ไปกินนำกัน
แต่ว่าบัวคำว่าสิชวนอ้ายนี่ ไปกินข้าวกินปลานำอยู่บ้าน อ้ายสิไปนำบ่ซั่นเด้ ไป คันจั่งซั่นเดี๋ยวบัวคำสิพาไปกินข้าวกินปลาอยู่บ้านเนาะอ้ายเนาะ อยู่นี่มันฝนตกแล้ว เฮาฟ้าวไปบ้านบัวคำเนาะ
แม่น แม่น แม่น